ฆ่ากูเถอะ ถ้าจะขนาดนี้แล้ว มันไม่มีอะไรดีๆกว่านี้แล้วหรือไงเนี่ย ครับ
สู้สู้
สวัสดีบัตเก็ตด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ไลฟ์ไม่แจ้งเตือนครับในโทรศัพท์ผมก็ไม่แจ้งเตือนเหมือนกันครับก็เลยได้ลงไลฟ์ขึ้นใหม่ครับเมื่อกี้ต้องขออภัยครับผม เดี๋ยวผมจะเอาแท็บเล็ตผม
เมื่อกี้เพลงอะไรครับ
สุขาอยู่เอาเมื่อกี้เหรอเอาไม่ใช่เดี๋ยวไออยู่ต่อเลยได้ไหมครับ
เมื่อคืนโดนใครยิงครับ 55,555
ฮะ เมื่อคืนดูคนสวยยิงเลยดิติดเล่นเลยดิผมอ่ะเมื่อคืนอ่ะเจ้า pickaxe ไปตีเขาอ่ะ <laughs> กะจะหยอกเล่นซะหน่อยอ่ะเขาเอาจริงไงโดนแมวข่วนอ่ะดิเมื่อวานอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่เขาเก่งอยู่เขาเก่งอยู่เอาเรื่องเลยแหละ ทำอะไรวะ <laughs> หลบเป็นดิจิตอลหลบเป็นดิจิตอลดิจิตอล หลบเป็นดิจิตอลดิจิตอล มีแค้นกูบ้างแหละโดนอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครมาใหม่ยังได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมจองตาหกกล้วยนะครับผมนะที่ stream เกม Fortnite นะครับ
เพลงอะไรครับครับ
เอาบอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยอยู่ต่อเดลเล่ใหม่ครับของสิงโตนำโชคครับ
เสิร์ชแล้วไทเตอร์
อยู่ต่อเลยได้ไหมครับของสิงโตนำโชคครับ
ไม่เจอ
มันจะไม่เจอได้ยังไงของสิงโตนำโชคกันน้อง เอ็กเซิร์ชยังไงของเองมันยังไม่เจอ ขาดสีฟ้าแล้วขาดสีฟ้าขวดเหรอขวดสีฟ้าเหรออ๋อขวดน้ำยาครับเอาไปเพิ่มเกาะครับ บินได้ป่ะพี่บินได้ครับเดี๋ยวต้องมี jetpack ก่อนบินได้ครับบินได้ครับ
Thanks ครับ
เฮ้ย เฮ้ยแถวนี้มันเปิดกล่องหมดแล้วเหรอ
สกิบีดี้ซิกมา
เฮ้ย โอ้ยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใช่ไหมอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง อ๋อข้างบนข้างบน ตียาล่อเลยแล้วกัน มาปะ ฟังเสียงอยู่ฟังเสียงอยู่ มาเดินอยู่ห้องบนอ่ะ เอาแล้วนะ3 2 1ฮึบ มาอยู่ชั้นสอง ทำอะไรวะ อันนี้ไม่ใช่ตัวเปิดกล่องเอ้ยไอตัวเปิดกล่องไปไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยแย่เราแย่เราไอตัวเปิดกล่องมันเอา jetpack มานั่นเลย เฮ้ย มึงเล่นเปิดกล่องแล้วมึงเปิดกล่องได้ของ King of the เลยทั่วอย่างนี้ละน้อง ไม่เหลือของดีๆให้บ้างเลยบ้างเลยไม่เปิดเพลงคือแบบเดิมแล้วเหรอครับไม่ได้เปิดแล้วครับผม เนื่องด้วยเจ้าคลิปไปลงแอปแดงด้วยครับก็เลยไม่ค่อยได้เปิดแล้วครับ มันติดลิขสิทธิ์ครับผม อย่าลืมไปติดตามผมในแอปแดงให้ด้วยนะครับหรือทุกคนเลยครับ อีกไม่นานเราก็จะได้โยกแพลตฟอร์มการ stream ครับผมนะ ก็เลยต้องเตรียมตัวเตรียมใจทำอะไรหลายอย่าง เฮ้ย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 บอลไหมก็สวยสีน้องว่าแต่ผมยังไม่มี jetpack เลยนี่หว่า
ฝาก follow แอปดำเอมมี่ด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะ ใครยิงวะ ตัวอีพีอะน้องอุ้ยสกาไอ้ปืนนี่ก็ปืนดีนะสกาแต่ข้อเสียมันใส่ scope ไอ้ scope จับความร้อนมามันเป็น เอาจริงอะใส่ scope 2มันก็เหลือๆเลยนะครับผมนะอย่าไปหาใส่ scope แบบนั้นมาเล่นเด้อ ยิงยากครับผมปืนมันสั่นนะครับผม สั่นแบบขี้เหร่มาก ตุ้ย เฮ้ยพกจอห์นวิก อุ้ยโอ้โหพกแก๊ปด้วยแมวดีกว่า พกแก๊ปโดน nerf แล้วไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว ถ้าพกแก๊ปเหมือนอันเก่าแล้วผมเล่นอยู่ ไปหาปืนดีๆเล่นก่อนดีกว่าวะโอ้ jetpack ก็ยังไม่มีเลยโอ้โหแย่แล้ว ยังไม่มีอะไรในโตเลย โอ้โห ของยังงี้ โอ้โหกูเห็นของแล้วกูท้อเลย กูยังซองเท้าอยู่เลยกูยิงใครตุยบ้างน้องน่ะ เดี๋ยวไปหาข้างบน ไม่รู้ว่าบ้านข้างบนมีโตเปล่า เฮ้ยมีโตมีโต มันกำลังวิ่งฟาร์มโอ้โหมันเลยอะ เฮ้ยข้างล่างมีโตนี่กันเนี่ย เฮ้ยมีเท้าได้ไงอะ โอเค เอ้ากูล่วง รีบกดไปหน่อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าโลกอย่าโลกเฮ้ยมันข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว เอาเหรียญหนีมันเอาเหรียญหนี มันหอบเหรียญหนีแล้วผมก็วิ่งตามเหรียญแล้วเหรียญพยายามจะวิ่งหนีผมแต่ผมก็ยังพยายามตามเหรียญอะไรของกูเนี่ย เฮ้ยมันจะขี่รถหนี ไปพี่ <laughs> กูเติมแม็กก่อน มาอย่าเล่นกันเข้ามา ว้าย เอาตายน่ะ ว้าย มันยังไงล่ะน้องโอ้ยมึงซองม่วงมึงแพ้ซองเทาไอ้น้องกูบอกเลยมึงต้องไปคิดใหม่แล้วน้อง อุ้ยแล้วของดีซะด้วยของครับผมสารการฝากของมาให้เคลิบ แต่วันนี้ขออนุญาตโซยาเลยมีตรงนี้มียาเป้า อะไรของเองนี่เองทำอะไรลงไป <laughs> ฝากไว้ด้วยแอปดำเอมี่ด้วยครับ เดี๋ยวเอาแอคลองไปอันนี้ให้น้อง ไว้เราขยันลงคลิปดีกว่านี้กัน เดี๋ยวพี่ไป follow ให้ มา ปึ๊บเอาเฮ้ยติด อูท่าเต้นขึ้นเลยอย่างนี้ <laughs> พ่อหนุ่มเอวหวาน เฮ้ยมึงใครอ่ะ เฮ้ยไอ้หนุ่มมึงใครเนี่ย
ดีครับอ้าย
เฮ้ย คิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงินลงไปนู่นละ โมเดเต้น
สวีเดนสวีเดนสวีเดนมาเอมมี่ลาสาวนักบอลสาวสวีเดนร้องเพลงพร้อมมากทาชุดนักบอล
ข้างไหนเหรอไอ้มี่ หัวรถหนีก่อน มาไม่มีรถเล่นแล้วไอ้น้อง ก็แตกแล้ว ตาย
ไซเบอร์ทรัคอย่างเท่
ไง ล่วงอ่ะ ทำไมพี่ถึงจะย้ายช่องอ่ะ ช่องนี้มันใกล้จะโดนอันนี้แล้วครับผมนะก็ ใครไปเล่นตัวติดตามเขาแล้วกันพี่ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่เรื่องมันยาวน้อง พี่แล้วก็พี่ก็เลยจะมีแผนว่าจะ stream หลายช่องทางครับ เรื่องของเรื่องพอ stream หลายช่องทางการเปิดเพลงอะไรพวกนี้เราก็ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์ครับหลักๆเลย เฮ้ยรถระเบิด ทางนั้นมิโต ไปขบวนกันดีกว่า ขบวนน่าจะมีพายุระดับหมอลำกำลังรอเราอยู่ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงนะ นี่ไง
เมื่อวานเจอเลย
เฮ้ยหนีหนีมันหนี โอ้โห หนีไปไหนแล้ววะ ขี่ไปไหนอะ เฮ้ยมันขี่ไปไหนแล้ววะ โอ้ยบ้าเอ้ยมาไม่ทันคนดูเสียดายมาก นี่เสียแล้วมันเขี้ยว skin ปืนสายลุงพี่เอามาจากไหนครับ Battle Pass ครับ ติดตามเลยแล้วกัน โอ้มันอยู่แถวนี้แหละผมว่า ไม่ลงหรอกบังเกอร์มันจะดักผม เฮ้ยไอเหรียญหายตัวมันฟาร์มอยู่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมขี่รถไปเอาเหรียญตัวไอเหรียญหายตัวเลยแล้วกัน ไป โอเคไม่มีตัว แสดงว่ามันน่าจะหนีแบบหนีไปไกลเลยอะ
ติดตามช่องไหนครับ
อะไรเหรอติดตามช่องไหนหมายถึงอะไรครับ
สวัสดีครับจานต้า
สวัสดีครับน้องบุ๊คสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเมื่อก่อนนี่มีน้องธนกิจบางส่งเขาของเข้ามาน้องธนกิจเขาเล่นเลดบูอยู่อะ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่ได้รับคำขอน้องนะน้อง เมื่อคืนพี่เล่นไอ้พี่เก็บคอนเทนต์กับตี้พี่อยู่อะ ก็เลยไม่ได้รับคำขออ่ะน้องธนกิจก็ดูไลฟ์พี่อยู่ป่ะ มีคนบินอย่างนี้ก็สวยสิครับ ไม่ตาย What โอ้โหผมยิงอย่างเจ็บเลยนั่นน่ะ เชี่ยไม่ตายได้ไงวะน่ะ ไปหายาก่อน ยังถึก มันถึกจริง เฮ้ยข้างหน้ามีตัว อยู่ไหนแล้ววะ ตาย มีคนกำลังมาหาผมครับ เติมยาก่อน โทษทีวะน้องพี่ตาดีวะน้องโทษที ฮึบ ฮึบ อ้าวเฮ้ย มันมาแล้ว
ไอ้ต้ายิงยังไงให้เหมือนโปร
โอ้โหแน่นอนล็อกเป้า <laughs> ใครว่าอย่าได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ไป ไปล่ามต่อ มันไม่ได้ตึงเลยตัวเนี้ย ไม่ต้องร้องนะน้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องโอเอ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 ไม่ต้องร้องนะน้องไม่ต้องร้อง <laughs> เป็นไงกลางโคโน่ไอ้แม่กลางโล่แบบโคโน่ไปใน Free Fire แบบตึงๆน้อง ไม่ต้องร้องนะจ๊ะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง <laughs> เฮ้ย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  ไปทุกคนครับ <laughs> ล่วง เย้า เดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บไอบอลนั้นก่อนไอบอลที่ผมปาเล่นตะกี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับมันใหม่อีกรอบนึง สวัสดีครับสวัสดีครับใครอยากได้ step ประมาณพี่นั่งดูพี่เล่นเป็นแน่นอนเกมนี้ดีครับ
พี่ต้าย้ายช่องไปไหนครับ เกมละ10ใช่มุ้ย
แค่แล้ว ไม่ได้ย้ายครับน้องไม่ได้ย้ายครับแค่จะ stream หลายแพลตฟอร์มครับไม่ได้ย้ายครับไม่ได้ย้าย ขอโล่หน่อยครับขอโล่หน่อย เอ้ยมีอันหนึ่งก็เอา อย่างน้อยมีไว้สัก3อันก็ยังติดตัวก็ยังดีอ่ะ ตอนนี้เหลือ6คนสุดท้ายแล้ว ยาฮู บอกแล้วใน map solo อ่ะรู้ๆกันอยู่อ่ะ โน้หนึ่งก็ต้องพี่อยู่แล้ว ฮึบ โอ้แต่ถ้าเจอเจ๊กหมา อันนี้ก็ร้องอีกเหมือนกันนะนี่ก็ร้องบ่อยอยู่นะจะเจอเจ๊กหมา
เสียดายเมื่อวานเลย
แล้วคนไปอยู่ไหนกันวะเนี่ยไปแคมป์กันอยู่ไหนนี่ แล้วเราก็มีแต่เหรียญคนเดียวซะด้วยสิ เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วผมรู้แล้วผมจะทำไงผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมจะทำไงผมรู้แล้ว ผมมีอะไรทำแล้วผมมีอะไรทำแล้ว เฮ้ยผมคิดคอนเทนต์ออกแล้ว อันแรกขึ้นเกาะก่อนเลย ผมคิดคอนเทนต์ออกแล้ว หายตัว <laughs> เฮ้ยไม่ได้มันก็ต้องทิ้ง2เหรียญดิเพราะว่าถ้าเราทิ้งเหรียญเดียวอ่ะยังไงมันก็มองเห็นเปล่าวะ มันก็มองเห็นเราอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าการที่เรามีเหรียญอยู่ในตัวนะมันจะแสดงตำแหน่ง
ตาหน้าปืนโอลิมปิกทั้งเกมดีไหมครับ
ปืนโอลิมปิกปืนอะไรวะปืนโอลิมปิก ปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรวะปืนโอลิมปิก ปืนอะไรเอ่ยมันคือปืนอะไรอะน้อง ยึดก่อยเฉยครับไม่มีอะไรครับของผมครบไปแล้วนะ
ปืนพกใหม่
ไม่เล่นเนี่ย บัวเล่นเลยครับปืนมันโดน nerf แล้วไม่รู้จะเล่นทำไม พี่เล่นลำพังก็เล่นยากอยู่แล้ว เล่นเอาชัวร์ดีกว่า ฮึบ ฮึบ อะไรอ่ะ โอ้
Upon this crumbling monument. Instead,
กระ
hunger. It must be the box.
มันตายอะไรวะ
Exhilarating. But it is also
มันตายอะไรอ่ะ ไอ้บอทตัวนี้มันตายอะไรวะ
uncontrolled. Using the box again,
มันตายอะไรอ่ะ
without my armor appropriately upgraded, would be unwise. But I won't have long to wait. My work nears completion.
เขากำลังเล่าประหลัดความเป็นมา
Is reborn in my perfect image.
<laughs> อ๋อเรื่องไปอย่างนี้
เสียงอะไรอะ
เรื่องไปอย่างนี้นี่เอง
Never fail again.
อ๋อถึงว่าล่ะ เขาบอกว่ามีคนไปแย่งไก่ KFC รส spicy ครับผมนะทำให้ กัปตันเมเจอร์ของเราต้องตามหาคนที่เป็นคนขโมยไก่ครับผมนะ ก็เราได้รับมอบหมายเป็น quest ครับผมนะให้เราตามหาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งครับผมนะเพื่อที่จะโทรหาผู้พันขายไก่ครับ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> พี่ลองเล่นโหมดที่สร้างกำแพงพวกไม้ให้ดูหน่อยครับไม่ได้เล่นเลยครับเล่นไม่เก่งครับ และอย่างหนึ่งคือผมปรับ
ผมว่าไม่ใช่
นี่ปรับ bitrate stream สูงด้วยเวลาบิวสร้างอะไรเงี้ยภาพมันกระชากครับ เลยไม่ค่อยอยากเล่น เหลือ3ตัวสุดท้าย ไปแคมป์ไหนวะ แคมป์ไหนวะเนี่ย ออกมาได้ละมั้ง
ผมก็ไม่ชอบสร้าง
ไปแคมป์อยู่ไหนกันเนี่ยออกมาได้แล้ว ที่บ้านให้อภัยแล้วน้อง ล่วงล่วงล่วง อะไรอะไร
สวัสดีครับพี่ชาย
อยู่ด้วยเล่นอยู่กับใครน้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแป๊บสวัสดีครับ
ไอ้ต้าเช็ครุ่ง
เฮ้ยลูซี่หาย มาไอ้น้องไปแคมป์ไหนออกมาได้แล้วน้อง นั่งหายตัวโชว์เลย <laughs> อ่ะเนี่ยกูนั่งเด่นๆเลยเนี่ยกูนั่งอยู่นี่แหละเด่นๆเลยอ่ะ อยากยิงก็จัดมาเลยน้องอ่ะกูปล่อยเมาส์กูปล่อยจอยเลยเนี่ยอ่ะ ยิงเลยเต็มที่เลย ดีครับสวัสดีครับ ไม่มาจริงเนี่ย นี่ทำนั่งรอขนาดนี้แล้วเนี่ย เอามาได้ละมั้งโอ้โหแคมป์อะไรกันนักหนาเนี่ย มันมาแล้วมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว อยู่นู่น อ่าฮะแล้ววงอยู่ที่กู ยังไงมึงก็ต้องมานะอ่ะ ดูที่มันจะเล่นยังไง ก็แตก น่าโดนด้วย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ มันยิงถึงเธอที่ไหนล่ะ เอาตาย <laughs> ทะลุพุ่มเลยเมื่อกี้เนี่ย โปมันโป ไอ้นี่มัน